ไร New สองพันยี่สิบหก Jaguar GT สามร้อยห้าสิบ คือการก้าวไปอีกขั้นของรถสปอร์ตหรูจากแบรนด์อังกฤษที่ขึ้นชื่อเรื่องสมรรถนะและความสง่างาม รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนตัวตนของจากัวในยุคใหม่ด้วยดีไซน์ที่ดุดันผสานความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างลงตัว ตั้งแต่แรกเห็น จี ที สามร้อยห้าสิบ ให้ความรู้สึกทรงพลังโฉบเฉี่ยวและเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ยากจะละสายตา ไม่ว่าจะจอดนิ่งหรือกำลังเคลื่อนที่ รถคันนี้ก็ยังคงดึงดูดทุกสายตา ด้านสมรรถนะ New สองพันยี่สิบหก Jaguar GT สามร้อยห้าสิบ ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจ เครื่องยนต์สมรรถนะสูงให้การตอบสนองที่รวดเร็ว การเร่งที่นุ่มนวลแต่ทรงพลังและการควบคุมที่แม่นยำระบบช่วงล่างและแชสซีถูกปรับจูนอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้รถมีความมั่นคงในความเร็วสูง แต่ยังคงความสบายในการขับขี่ระยะไกล ซึ่งเป็นจุดเด่นของรถในกลุ่มแกรนด์ทัวเรอร์อย่างแท้จริง การออกแบบภายนอกของ จี ที สามร้อยห้าสิบ สะท้อนความสปอร์ตระดับพรีเมียม ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าขนาดใหญ่และเส้นสายบนฝากระโปรงที่ดูทรงพลัง ด้านข้างแสดงให้เห็นถึงสัดส่วนที่สมดุล ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และเส้นสายที่ไหลลื่นไปจนถึงด้านหลัง ส่วนท้ายรถโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดแบบบางดิฟฟิวเซอร์สปอร์ตและรายละเอียดที่ช่วยเสริมอากาศพลศาสตร์ ทำให้ภาพรวมของรถดูทันสมัยและพร้อมสำหรับสมรรถนะสูง ภายในห้องโดยสารของ New สองพันยี่สิบหก Jaguar GT สามร้อยห้าสิบ เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยี เบาะหนังคุณภาพสูงให้ความกระชับและสบายในเวลาเดียวกัน แดชบอร์ดดิจิทัลและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ถูกจัดวางอย่างลงตัว เพื่อให้ผู้ขับขี่เข้าถึงข้อมูลและการควบคุมต่างๆได้อย่างง่ายดายวัสดุตกแต่งอย่างคาร์บอนไฟเบอร์และไฟ ambient lighting ช่วยสร้างบรรยากาศที่ทั้งสปอร์ตและพรีเมียม ในด้านเทคโนโลยี Jaguar GT สามร้อยห้าสิบ มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย ระบบโหมดการขับขี่อัจฉริยะและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนที่ราบรื่น ทุกฟังก์ชันถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความปลอดภัย ความสะดวกสบายและความสนุกในการขับขี่ทำให้รถคันนี้เหมาะทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการขับขี่แบบเร้าใจ เมื่ออยู่บนถนน New สองพันยี่สิบหก Jaguar GT สามร้อยห้าสิบ ให้ความรู้สึกมั่นใจพวงมาลัยตอบสนองแม่นยำระบบเบรกทรงพลังและการควบคุมที่เฉียบคมทำให้ผู้ขับรู้สึกเชื่อมต่อกับรถอย่างแท้จริง รถสามารถปรับตัวได้ดีในทุกสถานการณ์ ตั้งแต่การขับขี่แบบผ่อนคลายไปจนถึงการใช้งานสมรรถนะสูง โดยสรุป New สองพันยี่สิบหก Jaguar GT สามร้อยห้าสิบ คือรถสปอร์ตหรูที่ผสานดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่หลงใหลในความเร็วความหรูหราและเอกลักษณ์แบบอังกฤษรถคันนี้คือคำตอบติดตามเนื้อหารถยนต์คุณภาพการเปิดตัวรุ่นใหม่และข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมได้ที่ช่องไทย